อ่ะฟังกลุ่มที่1แล้วพัฒนาชุมกลุ่มที่2แล้วพัฒนาชุมชนอ้าวฟังกลุ่มที่1ต่อไปเลยครับพัฒนาชุมชนครับเชิญเลยครับกลุ่มที่1พัฒนาชุมชน เรื่องอะไรเอ่ย นะ พ่อค้าและนักธุรกิจอันนี้กลับตลปัดนะอันนี้เรียนเรื่องของท้องถิ่นอันนี้พ่อค้า ไม่ยาก ทางนี้ก็ได้ คือทางนี้ คนละทาง เรานึกถึงตัวเราเป็นหลักนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะคิดอะไรได้เยอะแยะ
ก็กราบเรียนท่านวิทยากรนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่เคารพ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐมนต์กีเลียง แล้วก็นางสาวพรพิมลชัยมงคลนะคะ เป็นตัวแทนจากพัฒนาชุมชนหมู่หนึ่งค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาออกนำเสนอของจริยธรรมพ่อค้าและนักธุรกิจค่ะ
จริยธรรม ต่อตนเองค่ะ จริยธรรมที่พึงปฏิบัติ 1. คืนกำไรสู่สังคมและลูกค้า 2. นำกำไรส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายสินค้า และบริการนำมาแบ่งปันช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม 3. ดำเนินธุรกิจด้วยความสุจริต จริยธรรมที่ไม่พึงปฏิบัติค่ะ ไม่เห็นแก่ตัว เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า 2. ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค 3. ไม่ดำเนินหรือการกระทำธุรกิจที่ ขัดข้องต่อกฎหมายค่ะ
ต่อไปนะคะก็เป็นจริยธรรมของผู้บริโภคนะคะ จริยธรรมที่พึงปฏิบัตินะคะ คือซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค แล้วก็ผลิตหรือจำหน่ายของที่มีคุณภาพค่ะ ไม่โอ้อวดคุณสมบัติหรือสรรพคุณเกินจริงค่ะ มีความจริงใจโปร่งใสในเรื่องของคุณภาพนะคะ ต่อไปจริยธรรมที่ไม่พึงปฏิบัติค่ะ ไม่เอากำไรหรือหวังผลประโยชน์จากผู้บริโภคเกินควร 2นะคะ ผลิตของที่ไม่มีคุณภาพออกมาจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคค่ะ 3 โอ้อวดสรรพคุณเกินจริงค่ะ แล้วก็ 4 ผลิตของออกมาจำหน่ายซึ่งคุณภาพที่มีไม่เหมือนกับคุณภาพที่โฆษณาไว้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะครับท่านวิทยากรมีอะไรเสริมเชิญครับ
ถ้าพูดถึงพ่อค้าเนี่ยมันจะมีพ่อค้าหลายประเภทด้วยกัน นะครับ พ่อค้าสมัครเล่นกับพ่อค้าอาชีพนี่ต่างกันละ คนไทยเราส่วนมากจะเป็นพ่อค้าสมัครเล่น อยากขายก็ขายอยากปิดก็ปิดแต่อาชีพนี้ ฝนจะตกแดดจะออกอย่างไรตรงต่อเวลา เราจะสังเกตเห็นนะวัฒนธรรมของการค้าขายเนี่ยของคนจีนคนไทยคนจีนเขาสอนกันมาตั้งแต่เป็นเด็ก คนจีนสอนให้ขายนะครับคนไทยสอนให้ซื้อ คนจีนเขาสอนให้รู้จักทำมาค้าขายตั้งแต่เป็นเด็ก คนไทยเราเนี่ยเอาตังยัดใส่มือลูกสอนให้ไปซื้อ ตั้งแต่เป็นเด็ก ตื่นขึ้นมาเอาลูกไปซื้อของ ถ้าให้ไปขายอะไรสักอย่างนี่โอ้โหเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมาก ยกเว้นเรื่องขายหน้า ขายหน้าเอาผ้ารอดนี่ยิ่งหนักเข้าไปเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วคนไทยจึงเป็นผู้ที่ถนัด ในเรื่องการซื้อ ต่อก็แต่น้อยต่อมากไม่ได้เกรงใจคนขายอายเขา แล้วก็ชอบซื้อ มากกว่าที่จะชอบขาย หลักของการขายของคนจีนเขาง่ายนิดเดียว ขายมากเอากำไรน้อย ขายน้อยกำไรมาก ขายครั้งแรกเอากำไรมากๆคุณจะขายได้ครั้งเดียวคุณกำไรคุณจะเหลือน้อยมาก และจะไม่มีคนมาซื้ออีก แต่ถ้าขายครั้งแรกๆหรือขายตลอดไปขายเอาแต่กำไรแต่น้อย ขายทุกวันขายทุกเวลา มันจะได้กำไรมากและจะยืนยงคงอยู่ตลอดกลายเป็นร้าน ที่เราจะต้องเข้าซื้อ อย่างที่เธอว่าเมื่อกี้นี่บอกว่า จรรยาบรรณของแม่ค้า ควรทำยังไง มีความซื่อสัตย์สุจริตกับลูกค้าบ้าง ไม่ใช่วันนี้ของนี้ไปซื้อราคาขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ปรับราคา และจำราคาที่ตัวเองขายเมื่อวานจำไม่ได้ด้วย ของบางชนิดหรือชนิดเดียวกันราคาก็ต่างกัน สินค้าราคาไม่มีความยุติธรรมเธอบอก ควรมีความรับผิดชอบต่อสินค้าที่ตัวเองขายไปบ้าง บางทีเราไปซื้อมองเห็นไม่จุดอ่อนพอไปถึงลูกแกะมาโอ้ตายแล้วสินค้าไม่มีคุณภาพหมดอายุ หรือมีปัญหาหีบห่อไม่ดี เหมือนกับที่เรือนจำซื้อผ้าอนามัยไปให้ผู้หญิง กรมเขาอนุมัติเงินงบประมาณมาเต็มที่เลย เราไปซื้อชอบไปซื้อที่ไหนครับร้านขายส่ง พอซื้อที่ร้านขายส่งมันได้ราคาส่งซื้อจำนวนมากมันลดให้ 10% แล้วเงินที่ลดให้ 10% เอาไปไหนเมื่อการจ่ายเงินมันได้จ่ายเป็นเงินสด มันจ่ายเป็นระบบ GF หมดจ่ายเข้าบัญชี เขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด และจะทำยังไงมันก็อยู่ที่เดียวคือบิล บินนั่นก็บินไปบินมา ผ้าอนามัยก็ต้องไปซื้อ ร้านขายส่ง ลด 10% 10% เงินเข้ากระเป๋ากางเกงเพราะเขียนบิน เต็มราคา การทุจริตเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรก ผู้ต้องขังไปใช้แกะมาโป๊ะลงไปเจอความชื้นหน่อยมดออกชิบหายแล้ว โธ่ผู้ต้องขังโวยเลย แล้วมีร้องเรียนว่าใช้ผ้าอนามัยอันนี้เรื่องจริงที่มีการร้องเรียนตั้งคณะกรรมการสอบ เรียกว่าคดีผ้าอนามัยผู้ต้องขัง เพราะมันเป็นของไม่มีคุณภาพ เห็นไหมครับอันนี้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้างเวลาไปซื้อขายที่เธอว่าต้องการ คนขายนี่พูดเพราะๆใช่ไหม คนไหนขายนี่พูดเพราะนี่สังเกตแล้วเราจะอยู่ตรงนั้นน่ะ พอไปโรบินสัน เป็นไงครับ แม่ค้าโรบินสันบนห้าง ปะหน้าทาแป้งแต่งเนื้อแต่งตัวเดินเฉิดฉายน่องป่องเชียว สวยทั้งวัน ซื้ออะไรไหมคะ เผลอๆไม่ทักเราด้วยนะครับกลัวเราจะซื้อ อันนี้คือลูกจ้าง จะขายได้ไหมขายได้กูไม่สนแต่ลงมาฝั่งข้างล่างสิครับ เดินไปไหนอะไรคะพี่ถามได้นะคะ พี่รับตัวนี้ไหมคะ เราเป็นผู้ชายเดินผ่านชุดกางเกงในพี่ซื้อไปไหม เราบอกซื้อไปทำไมให้แฟนพี่ก็ได้ค่ะ รู้นะถ้าพี่ซื้อไปนี่เขาจะรักพี่มากเลยผู้หญิงจะชอบนะผู้ชายซื้อกางเกงในฝากเขาซื้อยกทรงไปฝากเขาอะไรเขาเราบอกผมยังไม่มีแล้วหุ่นขนาดนี้ผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าผมมีแฟนผมซื้อไปอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ฟาดหน้าอีก เขาบอกว่าพี่ซื้อไปหลายๆไซส์ก็แล้วกันพี่อยู่กับแฟนพี่พี่ไม่รู้เหรอโอ้ยมันตอนหน้าตอนหลังชุดนี่บางทีมันไม่น่าจะใส่ ไปซื้อกางเกงยีนเราบอกโอ้โหใส่ไม่ได้ดูเอวมันสิเนี่ย ขายาว เพราะหุ่นอย่างผม159นี่มันมาตรฐานสำหรับชายไทย แต่ต้องเป็นปี 2500 นะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ย นี่เห็นไหมรุ่นเดียวกันหมดเลยไปเกณฑ์อาหารเขาไล่กลับมาตั้งแต่วันแรกเลย ความสูงไม่ถึงนี่รุ่นเดียวกันความสูงไม่ถึง เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อกางเกงเคยเห็นอาจารย์โมดนุ่งกางเกงยีนไหมไม่มีถ้าเอวได้ขายาว ตัดขา กลมบล็อกเลยเป็นตัวการ์ตูนเลยเห็นไหมถ้าขาได้เอวได้ไหมครับมันไม่ได้แต่ไปซื้อร้านคนจีนเป็นไง โอ้ลือนะซื้อไปเหอะดูซื้อไปนี่ซักหน่อยนะลือนะ เฮียซื้อไปเลยใส่ซักนิดหน่อยนิดหน่อยนะมันยืดได้นะกางเกงยีนนะพอดีเลย บอกว่ากางเกงยืดได้แล้วบอกอันนี้มันยาวไปหรือไปนุ่งนะซักนิดเดียวมันหกมามันพอดีอีกสรุปแล้วมึงจะให้กูซื้อนั่นแหละพอดีทุกอย่างแต่ถ้าเป็นคนไทยเป็นไง เราเลือกไปเลือกมาไม่ซื้อเลยจะมาเลือกทำหอกอะไรเนี่ยเสียเวลาไป อันนี้มีไหมไม่มีพี่ขี้เกียจอะขี้เกียจยิ่งเราไปรื้อมันเป็นกองเนี่ยเรารื้อไปเอานี่มา เราก็กางเกงยีนเขาพับใช่ไหมพับขาเรียบร้อย พอเราไปเราก็มาโอ้ยทาบเอาตัวนี้ไม่พอวางนี่ทาบเสร็จแล้วเป็น10ตัวไม่ซื้อนะครับไม่ซื้อ พวกเราไปซื้อน้ำหอม อาจารย์ไปดูแล้ว น้ำหอมที่โรบินสัน มันเรียงกันเป็นตับพวกเราไปยืนซื้อเลือกตั้งแต่ขวดล่างจนถึงขวดบน ถ้าเป่าได้ดมได้มันจะหอมทั้งตัวเลยฟุตฟุตฟุตทีแรกก็ตรงนี้ก่อนเพ็บขยับมาใส่เสื้อใส่ผ้าทั้งหมดเลย ถ้าก้มใส่ได้มันก็จะใส่ของมันนั่นแหละ เห็นไหมเสร็จแล้วก็ไม่เอา อันนี้เราคิดว่าวัฒนธรรมของแม่ค้า มันควรจะเป็นอย่างไร พวกเธอนักศึกษาไปขายของที่เนี้ย เห็น ทุกวันเสาร์วันหยุดเนี่ยขายของเอาเสื้อผ้าไปขายเราเป็นนักศึกษาเป็นยังไง ไปนั่งขายเสื้อผ้าดันทะลึ่งเอาโทรศัพท์มานั่งวงกลมกันกินลูกชิ้นกันแล้วนั่งอย่างนี้แล้วลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาเป็นยังไง เราไปขายของ แทนที่จะไปทักทายคนนั้นเป็นยังไงคะซื้อชอบไหมคะรุ่นนี้รุ่นนี้ไม่หรอกรวมกลุ่มกันเพื่อนไปเยอะพอรู้ว่าเพื่อนไปนั่งขายของพอจะได้กำไรเพื่อนมาละครับกำไรมีมาเท่าไหร่ไปซื้อของมากินกันก่อนฉลองกันก่อนเจ๊ง อันนี้คือเรื่องการขาย วัฒนธรรมของแม่ค้าหนึ่งหน้าตาดี แต่งเนื้อแต่งตัวดีสะอาดสะอ้าน หน้าตาบวมโอ้โห เป็นหมูชมวงแบบนั้นอะ แล้วขายเครื่องสำอาง หน้าตาดูไม่ได้แต่ขายเครื่องสำอางมันเป็นไปไม่ได้ สาวเสริมสวยทำไมมันสวยตั้งแต่หัวถึงข้างล่างล่ะ มันต้องสวยซะก่อน ทุกอย่างมันต้องดีมันถึงจะขายของตรงนี้ดี เธอจะขายเสื้อผ้าบุคลิกลักษณะของเธอมันต้องดีด้วย คนจะมาเป็นครูบาอาจารย์เดินเข้ามาปั๊บเธอดูแล้วคนนี้เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นภารโรง แต่งเนื้อแต่งตัวมาไม่ดีจอด นี่ขนาดผมแต่งตัวไม่ดีเนี่ยเดินมาตรงนี้มียังคนดูดีเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ตรงต่อเวลานี่สำคัญ แม่ค้าต้องตรงต่อเวลาตรงต่อสินค้าตรงต่อเวลาตรงต่อหน้าที่ของตัวเองด้วย เหมือนนักศึกษาที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ไม่ตรงต่อเวลา โอเคครับพูดมาถึงตรงนี้เป็นแม่ค้าพูดย้ำอย่างหนึ่งว่าอย่าอายถ้าเราบอกว่าเราจะไม่รู้ นะครับ อย่าอายถ้า บอกว่าไม่รู้แล้วอย่าหยิ่งถ้าหากว่าเรา ไม่รู้จักคำว่าขอโทษครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านได้วิเคราะห์ไปส่วนหนึ่งนะอาจารย์จะเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเรื่องจริยธรรมของ พ่อค้านักธุรกิจ นะซึ่งนักศึกษาก็ได้สะท้อนภาพในส่วนหนึ่ง นะ นำกำไรส่วนหนึ่ง จากการขายช่วยเหลือแบ่งปันดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเหล่านี้เป็นต้น ก็ถูกต้องนะฮะจริงๆเรารู้นะว่าจริงๆพ่อค้าแม่ค้าต้องทำยังไงนะ แต่ทำอย่างไรให้มีความพอดี ตรงนี้สำคัญนี่ความพอดีมันจะเกิดขึ้นอย่างไรครับ มันเกิดขึ้นเฉพาะวันไหม บางวันก็อยากขาย บางวันก็ไม่อยากขาย บางวันก็เอาเถอะครั้งหลังสุดนี่อาจารย์ไปตลาดเจออันหนึ่งซื้อปู เห็นปูที่เขาต้มแล้ว อาจารย์จะกินปูที่ต้มแล้วสบายใจ เพราะไม่ต้องไปฟังเสียงมันดิ้นกลัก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 ในหม้อร้อนๆก็ต้มไหนซื้อหน่อยถึงเหลือเป็นหนึ่งกองอ่ะ โบเอาเลยนี่ก็ใหม่ๆใช่ ยังใหม่อยู่เลยเนี่ยแน่นทุกตัว กระดองสองชั้น เราบอกแกะหน่อยเขาแกะเนี่ยสองชั้นออกมาแล้วชั้นหนึ่ง เราก็ไม่เข้าใจว่ามันกระดองสองชั้นชั้นหนึ่งเป็นยังไงแต่เข้าใจว่ามันจะมีสองชั้นคือชั้นนิ่มอันหนึ่ง เขาแกะมาตัวนี้เนี่ยสองชั้นเอาเลยเนี่ย เหลือเนี่ยกี้เขามาให้เขามาต่อ160แล้วไม่ขายเนี่ยจะกระบาลแล้วอ่ะ440ก็เอาเนี่ย เราก็ถามจริงไหมจริงนะจริงเอาไม่จริงเขาหน้าไม่ซื้อแล้วนะ จริงๆเนี่ยจริงปูสองชั้น ปรากฏจะซื้อ140 บาท แกะถึงบ้านแกะเลยตั้งใจกินข้าว เป็นไงครับ ตัวแรก ปักน้ำไหลโกลกเลย น้ำไหลโกลกได้ปูเป็นยังไงครับ ปูตายปูเริ่มเสียแล้ว เอ๊ะเราก็ไหนว่าสองชั้นลองดูอีกตัว ปักแกะอีก เหมือนกันเลยตอนนี้อีตัวนี้ยิ่งมีหน่อยมีกลิ่นอีกเอาแล้วสิเรา ใช่ไหม นี่ก็ปูสองชั้นแม่ค้านึกแล้วโอ้นี่ถูกหลอกใช่ไหม แล้วก็ตั้งใจเนี่ยต่อไปนี้แม่ค้าคนนี้ทำมาขายของจะไม่ซื้อปูแล้ว เข็ดแล้ว ถามทำไมไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่ครับ ง่ายๆไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ลูกค้านี่คือใครถ้าคิดดีๆนายจ้าง ใช่ไหมลูกค้าคือนายจ้างนักศึกษาคือนายจ้างใช่ไหม คนขับรถผู้โดยสารคือใครครับ นายจ้างคิดไหม ใช่ไหมถ้าคิดอย่างนี้ได้ เราก็จะมีความสุขนะ โอเคนะครับวิเคราะห์ไปเบื้องต้นก่อนเท่านี้นะฮะอ่ะกลุ่มต่อไปครับ